สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผม APISIT นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Colt เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง Model Commander อีกแล้ว แต่วันนี้จะมา ระบุปัญหานะครับ มีเพื่อนๆท่านหนึ่งถามเข้ามาว่า ทำไมถึงขึ้นลำแล้วติดขัดครับ คัดปลอกแล้วติดขัด โอเค ขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะครับ โอเค ปลอดภัย คือเดี๋ยวผมจะมาถอดให้ดูแล้วกันเนาะวันนี้ แมกกาซีนบรรจุได้ปกตินะครับ เจ็ดนัดนะครับ อันนี้เป็นลูกเอ่อ เป็นลูก dummy ของเอ่อแก๊ปกันเนาะ ถ้าจะไม่ผิดเป็นลูกของแก๊ปกัน ขออนุญาตแยกไว้ก่อน เราจะมาโฟกัสที่ตัวปืน ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ ลำกล้องเป็นลำกล้องตันนะครับ คือตัวปืนตัวนี้เนี่ยเป็นโมเดล คัดออกเฉยๆนะครับ จากญี่ปุ่นเนาะ โอเค เดี๋ยวเริ่มถอดกันเลย ขออนุญาตนะ ปัญเดี๋ยวผมจะพูดไปด้วยระหว่างถอดเนาะ ปัญหาหลักๆเนี่ยของ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็คือเอ่อ ลำกล้องเขาเนี่ย เอ่อ ยังไม่พูดเรื่องนั้นก่อนดีกว่า คือตัวปืนเนี่ยผมได้มามือสองเนาะ ผมได้มามือสองแล้วทีนี้ มันจะเรียกว่าไงอ่ะ คือปืนมือสองอะครับ แล้วปืนเป็นของค่ายทางญี่ปุ่น เป็นของโมเดลสะสมเนาะ วัสดุอะไรพวกนี้มันจะไม่ได้คุณภาพเยอะอะไรขนาดนั้น โอเค ถอดเสร็จแล้วนะครับ ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่นี่ครับ ตัวลำกล้อง ท่านผู้ชมดูได้เลยนะ คือทางขึ้นลูก อ่ะ ทางขึ้นลูกอยู่นี่ มันไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้น แล้วตัวลำกล้องก็มีรอยแตกหักเนาะ เห็นไหมครับ มีรอยแตกหักตามอายุการใช้งาน และตามวัสดุเนาะ เกรดวัสดุ คือมันเป็นซิงค์อัลลอยทั้งตัวเลย จะมีเป็นเหล็กแท้แค่แมกกาซีน กับตัวพวกหมุดพินพวกนี้ ซึ่งทำให้เวลา reload เนี่ย มันติดขัด แต่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เนาะ ปัญหาก็คือ หนักกว่านี้ ตอนมาวันแรกนะครับท่านผู้ชม ไม่สามารถขึ้นลำได้เลย อันนี้คือสปริงเดิมๆนะ ผมยังไม่ได้ซื้อเปลี่ยนนะ สปริง recoil เดิมๆเลย อันนี้ลำกล้อง เอ่อ ผมขัดสีแล้วก็ชุบดำ ลำกล้องผมขัดสีชุบดำเอาเนาะ ลมดำ ลมดำไม่ใช่ชุบดำ คือข้างในลำกล้องก็จะเป็นลำกล้องตันอย่างนี้นะครับ จะมีเหล็กกั้น ขออนุญาตประกอบคืน คือปัญหาของตัวปืนเนี่ยหลักๆเลยมันจะอยู่ที่ทางขึ้นลูกนะครับ หรือบ่อแม็กนั่นแหละ เอ้ยไม่ใช่บ่อแม็กผมพูดผิดขออภัยครับ มันไปอยู่ตรงทางขึ้นลูกอะครับ ระหว่าง ระหว่างตัวเฟรมมันเนาะ ตรงนี้แล้วก็ลำกล้องมัน ณ ปัจจุบันนี้ ก็ยังไม่สามารถแต่งได้มากกว่านี้อีกแล้ว โอ๊ย หลุดออกหมดเลย คืออันเนี้ยเป็นห้องเข็มนะ เออบอกก่อนอันนี้คือห้องเข็มมันนะครับ ไม่มีอะไรเลยมีแค่ตัวคัดปลอกอย่างเดียว ใส่ผิดด้านป่าวะเนี่ยคือปืนตัวนี้เนี่ยเราต้องได้มาผมก็ต้องยอมรับสภาพอันดับแรกก่อนเลยว่า เป็นปืนมือสอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรเลย มันจะต้องมีอะไรสึกหรอตามอายุขัยไปบ้างเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบโอเคขออนุญาตบรรจุกระสุนใส่แมกกาซีนแล้วก็ลองคัดปลอกให้ดูนะครับว่าจะปกติหรือเปล่า คือ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันหายากมากแค่ไหนนะ แต่ผมได้มาในราคา แปดร้อย บาท พูดเลยแล้วกันเนาะ ได้มาในราคา แปดร้อย บาท จากรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ คือลำนะครับ นี่ อ่ะ ปัญหามาแล้ว ลูกไม่เข้าไปกับอันนั้น เดี๋ยวผมคัดใหม่ คือมันไม่เกี่ยวกับขอรังปลอก นี่แหละปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะอะไร อันนี้ก็ไม่ ไม่อันนี้แล้ว นี่แหละปัญหาโอ้ หลุดมานัดหนึ่ง ลูกไม่คาบปลอก ลูกไม่คัดนะ ลูกอยู่ข้างในนะ แต่ไม่เกี่ยวกับขอรังปลอก อันนี้แหละคือปัญหาหลักๆเลยอะ อ่ะ อันนี้ล็อกละเห็นไหม เกี่ยวละ เดี๋ยวคัดปอกดูนะครับ นัดต่อไป ดันขึ้นไม่สุดนะ เห็นได้เลยว่าหัวมันกดลงไปด้านล่าง คือปัญหาที่ผมประเมินตอนนี้มันน่าจะอยู่ที่บ่อทางขึ้น ทางขึ้นหัวลูกมันอะ ทางดันลูกมันขึ้น แต่ถ้าเรากดแรงๆก็เข้า เห็นไหม หรือเราสไลด์หนักๆก็เข้าเหมือนกัน โอเค ลูกหมดนะครับ ลูกหมดตัวนี้สไลด์ไม่ค้างนะ น่าจะเป็นที่สปริง เพราะว่าถ้าถอยดันอีกหน่อยหนึ่งมันจะถึงแล้วแต่มันไม่ถึง ตัวนี้ก็เอามาดูอาการนะครับ ก็ซ่อมๆกันไปเนาะ เท่าที่ซ่อมได้ โอเค อาการเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เอาขึ้นหิ้งแขวนเป็นโมเดลสะสมไปเนาะ เพราะว่าไม่ได้ใช้งานอะไรได้อยู่แล้ว ก็ตามลักษณะตามชื่อเลยครับผม โมเดลคัดปอก เอาไว้ตั้งโชว์อย่างเดียว โอเค ตัวนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนาะ ไล่ดูระบบอาการ แล้วก็อีกหนึ่งอาการที่ผมลืมพูดไปคือ นกสับเขาเนี่ย มาวันแรกเนี่ย มีล็อกบ้างไม่ล็อกบ้าง เห็นไหมไม่ล็อก เนี่ยไม่ล็อก อันนี้ล็อกปกตินะ อันนี้คือแบบทำไปบ้างหน่อยหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังมีอาการเหมือนเดิมอยู่ แต่ก็ดีกว่าเดิม ก็วันนี้คือทำคลิปรวมๆให้ดูว่า เพราะอะไรสาเหตุอะไรตอนในคลิปเรียวคลิปสั้นเนี่ย ถึงคัดปอกให้ดูแล้วมันมีอาการติดขัด สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดทำคลิปมาให้เนาะ แล้วก็ภายในกลางๆเดือนนี้จะมีรีวิวอีกสองตัวเนาะ บอกไว้เลยอีกสองตัวนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ